สองผัวเมียเขมรชี้หน้าด่ากราดคนไทยว่าเป็นโจร
มาดูโจรที่แบบอยากได้ที่ดินของประเทศกัมพูชา
คนอื่นเขา เอออืม
ที่ขโมยเอ้ามึงบอกว่าอะไรของที่ดินอะไรของพวกมึงแล้วที่ให้อาศัยอยู่ตั้งแต่ตอนไหนแล้วมึงมาทวงที่ดินตั้งแต่ตอนนี้ทำไมแต่ก่อนมึงไม่ทวงอ่ะมึงเพิ่งมาทวงตอนนี้เออ
อืมมาตอนนี้เพราะว่ามันอยากรุกรานไงมันอยากเอาชนะไง
เออ เอาชนะไง
อืม
มึงก็อยากได้ทุกอย่างเลย
อืม เออเป็นคนอ่อนแอไม่ใช่อ่อนแอมันก็เหยียบเอาเหยียบเอาอย่างนี้มันไม่ใช่
อ่าอ่อนแอ เราประชาชนเด็กตัวดำๆอ่ะอ่าที่เขาเนี่ยไม่ได้เรียนอะไรแล้วก็ที่มายื่นที่อยากประท้วงที่อยากได้ที่ดินของเขาเนี่ยพ่อพวกมึงนั่นแหละอยากได้อยากได้อยากได้อย่างเดียว
เออ อืม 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 อยากได้อยากมีไม่ไม่อยากจะทำอยากจะเอาอยากจะเอานี่เอานะ
เออ อยากจะเอานี่นู่นนั่น
โอ้ยไม่มีคุณธรรมเลยแล้วประเทศถือศาสนาพระพุทธแต่ชอบมาเอาของคนอื่นเนี่ยมันผิดศีลแล้วมันผิดศีลแล้วค่ะมันผิดศีลแล้วงั้นก็ขอบอกด้วยว่าหยุดแค่นี้เถอะ
อืม มันรุกรานเออ ทีนี้มันที่ดินของกัมพูชาโว้ยไม่ใช่ของพวกมึง
เออ ใช่ ไม่ใช่ของ อืม
พวกมึงตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
มึงก็อยากมาทวงอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่มาให้ที่อยู่อาศัยกันตอนไหนเพิ่งจะมึงมาทวงตอนนี้เหรอพวกมึงอ่ะ
บอกเลยด้วย อืม เออ อืมอืม
มันที่นี่ก็ที่ดินของกัมพูชาไง
ใช่
แรงมากแม่ มาทวงคืนที่ดินบอกว่าเป็นของเขมรมาตั้งนานแล้ว หาว่าไทยเราอะหน้าด้านไปแย่งของเขาเฉยเลย ทั้งที่ความจริง ไทยเราเคยช่วยให้ที่พักพิงแท้ๆ แต่นี่กลับมาด่าว่าเราไม่มีคุณธรรม อ่อนแอ อยากได้ของคนอื่นซะงั้น นี่แหละนิสัยเนรคุณของจริง ช่วยแล้วยังมาแว้งกัดแบบนี้ และนี่คือสาเหตุที่